สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับ LINE เกมเศรษฐีญี่ปุ่นนะครับ ก็นี้จะลุยห้องเพชรนะครับ โดยใช้การ์ดตัวละคร ซอนย่านะครับ แผนที่จะเล่นก็คือแผนที่อุโมงค์น้ำนะครับ
Welcome.
ซอนย่านี่ความสามารถของเขาก็คือ แบบแปลนนะครับที่เปอร์เซ็นต์สูงมากเลยนะครับ แล้วก็จะเพิ่มอัตราเมื่อไม่แสดงผลนะครับ แล้วถ้าแสดงผลก็จะ reset ออกมานะครับ กับตัว skill ดันนะครับ ก็คือถ้ามีเมืองของเราอยู่ข้างหน้าคู่ต่อสู้สามช่องเนี่ย ถ้าเราทอยไปยังตัวคู่ต่อสู้เนี่ย ก็จะมีโอกาสที่จะดันคู่ต่อสู้นะครับ ไปอยู่ที่เมืองหรือเกาะหรืออะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นพื้นที่ของเราครับ แล้วจะถูกบังคับให้จ่ายค่าผ่านทางนะครับ โดยที่ไม่สามารถซื้อต่อได้นะครับ ไม่ว่าเมืองนั้นจะไม่ได้เป็นแลนด์มาร์คแล้วก็ตามนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่เป็น buff ความสามารถก็คือพินัยกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเมืองของอตัวซอนย่าเนี่ยจะแพงมากเลยนะครับก็ในส่วนของตัวเซตที่ใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะมี
Let's see who goes first. Yes, you go first. Throw the dice.
เซตนะครับ เป็นหมวกออฟป้องกันนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
My turn.
ปืนฟองประกายแสงนะครับ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัดนางฟ้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไกด์ออกเกาะนะครับ แล้วก็โลเอจิตออฟเบิลนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวมาวัดกันครับว่าแปนจะวิ่งดีไหมครับ
Double. Twelve. My turn.
เนี่ยครับ ถ้าไม่ออกจะบวก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จากตอนนี้ สามสิบห้า บวกกับอัญมณีอีกสองนะ เป็น สามสิบเจ็ด บวกเข้าไปตอนนี้ก็เป็น สี่สิบ แล้วนะ
Double. Ten.
ต้องวิ่งได้แล้วล่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
My turn.
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่วิ่ง โอเค
Nine.
ตอนนี้ สี่สิบสาม แล้วนะครับ โอเค นึกว่าจะไม่วิ่งนะ
You built a landmark.
ครับ ตอนนี้เราทำแลนด์มาร์คไว้ได้แล้วนะครับ
Double.
ก็เดี๋ยวคงต้องอ่าทำการเปิดวาล์วน้ำไปเด้งเขานะครับ
Ten. Seven. Watch out! My turn.
เดี๋ยวเบิ้ลสี่ก่อนนะ
Three.
ไม่ได้นะครับ ก็โมเดลของตัวซอนย่านี่ก็จะ
Nine.
เป็นเด็กสเก็ตบอร์ดนะครับ จะโดนเกาะแล้วครับ เดี๋ยวต้องกันเกาะก่อน
My turn. Nine.
Double. Ten.
เขาเบิ้ลมาแล้วนะครับ เขามีอะไรบ้างครับ บวกทองตัดนางฟ้านะครับ แล้วก็
Double.
ปืนฟองสบู่ธรรมดานะครับ
Twelve.
ธรรมดาก็ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ออฟเบิ้ลยี่สิบหกนะครับ ไกด์นะครับ ออฟออกเกาะ แล้วก็แปนออฟตกเมืองก็ได้เงินคืนนะครับ
Double. Twelve. Nine.
ก็เขาน่าจะต้องเล็งเกาะแล้วล่ะครับ หรือว่าเขาจะยืนดักผมครับ
My turn.
นี่ต้องเบิ้ลสิบอย่างเดียวอะถ้าเบิ้ลสิบสองนี่บินไปไม่น่าทัน
Ten. You build a landmark.
ไม่มีหลุมดำด้วยครับ ถ้าโดนเบิ้ลนี่แย่เลย
Ten.
โอเคครับ ยังอยู่นะครับ
Nice. Whatever.
ฮิวเวลัน ดี้ก็จะได้ไปยืนดักนะครับ
You build a landmark.
เพราะว่า skill ออก ก็ฟรีอะครับ <laughs>
My turn.
ตรงนี้ถ้าทอยสิบเอ็ดไม่ได้นี่แย่แน่เลยครับ
Five.
ได้แค่ห้าเองครับ นี่เราเอาวันนี้ก่อนครับ
You build a landmark.
แทงดีครับ
Nine. My turn.
ตรงนี้ต้องห้าจริงๆแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้นี่ไปแน่ครับ
Five.
โอเคครับ แต่คงโดนเปิดน้ำอ่ะ แต่เขาไม่มีไกด์ เออ มี มี ลืมไป ไกด์
Three.
เนี่ยครับ โดนเปิดน้ำแล้วครับ ไกด์สูงเลยนะเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเขาใส่อัญมณีมาเพิ่มอ่ะ ทำไมเขาตรงนั้นนะ อ๋อ เขาจะจบเมืองผมครับ
Nice. Whatever. My turn. You build a landmark.
นี่ชักจะแย่แล้วนะครับ
Double. Four. Select special function.
เอาไว้ตรงนี้ก่อนครับ
My turn.
ก็ตัดเมืองก่อนนะครับ
Five. Select special function. Water gate open. Oh no! Thank you. You build a landmark. Eight. My turn.
กรณีเมืองคู่เขาไม่มีนะครับ
Double. Ten.
ครับตัดได้นะครับ โอเคครับ
Oh no!
อยากให้แปนวิ่งมากเลยครับตอนนี้
My turn.
อืม แปนไม่วิ่ง
Ten.
My turn.
อ่า ตอนนี้ skill ดันจะได้ทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวดูครับว่าจะทำเปล่า เนี่ยครับ skill ดันนะครับ โอ้โห skill ดันไม่ออก
Six.
อ่า ก็ต้องเด้งไปนะครับ
Nice.
ขังให้หน่อย โอ้โห skill ชักดาบดันออกอีกนะ แล้วขังเราก็ไม่ออกด้วย ไม่รู้จะพูดยังไงเลยครับตอนนี้
My turn. You built a landmark. Double four. Double ten.
ก็มาได้ด้วยนะครับ
Double four.
<laughs> มาได้ฮะ เออ มันก็มาได้นะครับ
Nice. Whatever. You built a landmark. Oh no!
ตอนนี้โล่หมดแล้วนะครับ
Nine.
ถ้าเด้งไม่ได้น่าจะไปแน่ครับ
My turn.
ยังทอยหกอ่ะ
Six.
ตัดตัดเมืองก่อนครับ
Do you want to play a shield oh, card? No! Thank you.
งั้นโดนเขาจบเมืองได้นะครับ ยังไง ก็ได้ตื้อกันไปก่อนครับ
You built a landmark. Eleven. Fortune card!
โอ้ ได้ไปเกมโบนัสนะครับ ทอยตกดวงยังไปเกมโบนัสอีกอะ
First exit.
แล้วอย่าบอกนะเพื่อนว่าจะเล่นเกมโบนัสชนะหมด
You win! First exit.
ไม่นะ
You win! First
ซีดากอน โอ้โห มันกดหนึ่งหมดเลยครับ
My you lose! Five.
ครับหมวกมาอยู่นะครับ
Select special Watergate open.
ถ้ายืดไปยาวเนี่ยแล้ววัดแปนเนี่ยเดี๋ยว ถ้าเกิดแปนไม่วิ่งเดี๋ยวงานจะเข้านะครับ เอาไว้ตรงนี้ก่อน
Double six.
โอเคเด้งไหมครับ เด้งขังให้หน่อย ขัง เออ
Jackpot. Double four.
โอเคครับ
Jackpot.
skill ไม่ออกนะครับ ตานี้ออกมาสองครั้งอ่ะ ไอชักดาบของโรดันดี้อ่ะหืม
Seven. Greetings.
ก็หาเพชรนะครับ หาเพชรไปสุ่มรถแมคโครกันนะครับ รถแมคโครยังไม่ได้เลย ตอนนี้มีอยู่คันเดียวเองครับ ต้องหาอีกสองคันน่ะจะแลกรถแมคโครสีดำ skill ของซอนย่านี่อีกอันหนึงเป็น skill ดันอ่ะ อ่ะมันจะค่อนข้างใช้ หาจังหวะใช้ยากอยู่ครับ แต่ก็เพิ่มระยะให้แล้วนะเป็นสามช่องแล้วนะครับ ไอตัว จี้จี้เก่ามันแค่สองช่องไง
Let's see who goes first. Yes, you go first.
เจอเทพีสกูนะครับ
Throw the dice.
อันนี้ต้องวัดกันแล้วครับว่าแปนใครวิ่งดีกว่ากัน เขา ไม่ได้ใส่แปนมานะครับ
Double. Ten. My turn. Eight.
ตกดวงซะ
Fortune card.
ทุบอะไรล่ะเขายังไม่มีเมือง
Double. Twelve.
แต่เขาไม่มีแปนนะครับเพราะงั้นเรา ก็ค่อนข้างจะทำแลนด์มาร์กยากอยู่
Double. Twelve. Watch out! My turn. Five.
ก็ไม่ติดนะครับ ยังไงได้แล้วแลนด์มาร์ค
You build a landmark.
แบบแปนซอนย่านี่ ขาดผมใส่อัญมณีประกายผลึกเพิ่มไปนะเป็นสามสิบเจ็ด
My turn.
ยังไม่ค่อยอยากจะวิ่งเลยครับ
Five.
โอเค
You build a landmark.
แล้วข้างหน้าเราจะผ่านไปไงครับเนี่ย
Double. Twelve. Eleven.
เขาเบิ้ลมาแล้วนะครับ
My turn.
นี่กลัวตกหัวเขาอะเดี๋ยวเอาเล็งห้าก่อนแล้วกันครับ
Five. Double. Two.
เขามีออฟเบิลด้วยเหรอ อ๋อมีออฟเบิลยี่สิบหกครับ
Double. Ten.
ผมเห็นเขาเบิ้ลจังเลยนะ
Ten.
<laughs>
My turn. You build a landmark. Seven.
เล็งเก้าออกเจ็ด
Oh no!
โดนขังด้วย
Three.
ซอนย่าค่าตัวก็แพงนะครับ หมื่นเก้าพันแปดร้อยคิตตันอะ
Double. Twelve. Oh no!
โลผมหมดแล้ว
Double. Ten. Oh no!
อ่ะไปหมด
Thank you. My turn. You build a landmark.
ไปสิบเอ็ดหน่อยสิ
Nine.
แต่เมืองแพงจริงนะครับซอนย่าเนี่ ย
You build a landmark. Seven.
ด้วยบัฟพินัยกรรมไงเมืองเลยแพง
My turn.
นี่ทอยเบิ้ลสี่ก่อนดีกว่าครับ
Double four. My turn.
อันนี้ กดอะไรดีครับเนี่ยเก้าเหรอ อ่ะเก้าแล้วกัน
Nine. Fortune card.
นางฟ้ามีแล้วนะครับ
Five. My turn.
ทอยสี่ให้ได้นะครับตอนนี้เพื่อดันเขานะครับ
Double four.
ก็ยังทอยได้อยู่นะ
Select special function. Water gate open.
โอเคมาขังไหม
Jackpot.
เนี่ยครับขอดอกเดียวครับเพราะว่า ซอนย่าเมืองแพงมากครับ ถ้าขังและตัดออกแล้วไม่มีกล่องบินนั้นเรียบร้อยครับ
Greetings.
ก็ยังไม่เห็น skill ดันใช่ไหมครับ skill ดันใช้ยากนะ ถ้าไม่อยู่ในโอกาสที่เหมาะจริงๆอ่ะ จะใช้ยากมากเลยครับ ก็มีไอ้คลิปที่ว่าเล่นทีมคู่กับกิจเขาอะครับ ไทยแลนด์กิจอะครับที่ว่าได้เห็น skill ซอนย่าไปอะครับ อันนั้นคืออ่าแผนที่หัดเทพครับ ก็ที่แผนที่อื่นน่าจะน่าน่าจะทำได้ง่ายกว่านี้นะครับ อันนี้มันแผนที่อุโมงค์น้ำ อะ
Let's see who goes first.
มันทำยากครับ
You're second.
เจอบาวนะครับ ก็แน่นอนว่ามี buff แน่ครับ บาวของญี่ปุ่นนี่คนละความสามารถกับบาวไทยนะครับ บาวญี่ปุ่นนี่
Double
อ่า
ten.
ตัดนางฟ้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ กับสายการป้องกันซื้อต่อนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ
Double
ถ้าสร้างแลนด์มาร์กแล้วก็จะกำเนิดหลุมดำนะครับ
twelve.
แล้วหลุมดำนั้นคูณเลยนะ
Double twelve.
ผมทำไมเขาเบิ้ลจังครับ
My turn.
หรือส่องออฟเขาก่อนนะครับ เขาไม่มีออกเกาะเลยครับ เขามีออกเกาะนะครับ แต่เกาะมันไม่ออก
Double ten.
เออ กดสิบสองมาสองสิบ
Oh, no. Double six.
เอาจะมีเมืองไหม เนี่ย
My turn. Double twelve. My turn.
ทางนี้ต้องกดเลขแล้วครับ เดี๋ยวไม่มีเมือง
Eleven.
แบบแปลนวิ่งให้หน่อย โอเค ตอนนี้ต้องลุ้นให้เขาออกเกาะแล้วไปอยู่
You build a landmark.
แถวๆหน้าวาล์วน้ำอะครับ
Double eight.
โหออกมาเบิ้ล เจ็บปวดเลยครับ ออกมาเบิ้ล
Double. Six.
ได้หลุมดำด้วย
You build a land created. Eleven.
ออกมาเบิ้ลนะคิดดูครับ <laughs>
Oh, no!
เหลืออีกครั้งหนึ่งครับ
Double. Ten. Oh, no!
ก็เบิ้ลอยู่นะ โอ้ย ออกมาเบิ้ล แทบช็อกอะ
Five. Double. Twelve.
เบิ้ลมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ น่าจะโดนเกาะ
Eight.
อ้าว เขาทอยสี่พลาดนะครับ
Fortune card!
แต่ผมจะไปกันยังไงเราอยู่ตรงนี้
My turn.
ต้องเบิ้ลก่อนแหละอันดับแรก
Double. Twelve. My turn.
ก็ต้องไปลง น้ำหน่อยนะครับ
You build a landmark. Nine.
แล้วก็ไปนู่นเลยครับดันไปนู่น
Select special water gate open.
เลย ทีนี้ต้องลุ้นให้เขาไม่เบิ้ลนะครับ ไม่งั้นเขาเบิ้ลข้ามหัวเรามาเนี่ย
Double. Four.
เนี่ยเขาเบิ้ลสี่มาเขาน่าจะยืดน้ำมาครับ แล้วก็มาเบิ้ลข้ามหัวผมนะ ต้องดูเขาจะแม่นแค่ไหนครับ
You built a landmark. Double. Six.
ยังจะเบิ้ลอีกนะครับ แต่คงจะไปไม่ถึงวาล์วน้ำแล้วนะครับ
Five.
โอเคครับ ถ้าแค่นั้นก็ไม่เป็นไรฮะ
My turn.
นี่เราต้องเอาสิบก่อนแล้วครับ
Ten. Select special Water gate open.
ก็ไม่โดนเกาะไปก่อนนะครับ อันดับแรกที่เหลือค่อยไปว่ากันนะครับ เราไม่มีหลุมดำด้วยไง เจอบาวอะ ตอนนี้วาวบาวเขาเอาหลุมดำวางตรงแลนด์มาร์คเราไว้แล้วอะ แต่ตรงนี้น่าจะแพงกว่านะ โอ้ สามหกกับสามเจ็ด ต้องลุ้นให้ตัวนั้นอะพินัยกรรมอะครับ
My turn.
ไปคูณตรง
Double. Two.
พินัยกรรมไปคูณตรงไอ้
My turn.
แลนด์มาร์คเราแทนนะครับ แลนด์มาร์คที่ไม่โดนหลุมดำครับ
Double. Twelve. My turn.
ก็ต้องเก้านะครับ
Nine.
Select special function. Gate open.
อาจจะตัดเมืองเขาก่อนนะครับ
Do you want to play a shield card? Oh no! Thank you. Double eight.
ตรงนี้ตรงนี้สามสิบหกล้านแล้วนะครับโอ้ยตรงนี้ร้อยห้าสิบเอ็ด
Double two.
เขาเบิ้ลได้ดีมากเลยนะครับเนี่ยผม มันก็เด้งมาอยู่ตรงนี้ครับ
Nice.
พินัยกรรมมันมาคูณตรงนี้ครับ
Whatever. You built a land created.
ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราเขาไปอยู่ข้างหน้าเราเดี๋ยวเราต้องเล็ง
Ten.
โอ้โหแม่นมาก
My turn.
ตอนนี้ต้องเล็งเอ่อเพื่อจะจบแล้วนะครับ
Seven.
ต้องเล็งเจ็ดแล้วแปนวิ่งนะ
You built a landmark.
เราต้องกลับไปที่ LINE นี้ให้ได้อะครับ
Double two.
แต่ต้องอย่าลืมนะเขาก็จบได้เหมือนกันนะครับ
Double
โอ้ถ้าเขาเบิ้ลหกได้นี่จบ
ten. Fortune card.
มีโอกาสจบนะครับ
My turn.
อืม แล้วผมไปไหนเนี่ย ก็ต้องไปเก้าก่อนนะครับ ต้องซื้อก่อนแล้วครับ
Nine. Select special function. Water gate open.
เดี๋ยวบังคับให้เขาไปตัดเมืองเรานะครับ
Do you want to play a shield card? Oh no! Thank you.
ถ้าเกิดผมวิ่งไปผมโดนเปิดน้ำแน่เลยครับ ไว้นี้ก่อน ครับเขาตัดเมืองเราแล้ว
Jackpot! Whatever. My turn.
สาม
Three. Select special function. Water gate open.
เดี๋ยวเล็งจบข้างหน้านะครับ ถ้าเขาไม่เบิ้ลนี่เนี่ยน่าตัดเมืองผมไม่ได้อะ
Six.
โอเคครับ ต้องลุ้นเกมโบนัสเขานะครับ ต้องให้เขาทอยหลุดบ้างอะครับ เพราะว่า เขาทอยแม่นมากมาตลอดเลยนะครับ
Third exit. You win! Second exit. You win!
อย่าบอกนะครับว่าจะเล่นเกมโบนัสชนะ
Second exit.
โอเคครับ
You lose.
อ่า ตรงนี้ต้องทอยสิบเอ็ดเพื่อชนะนะครับ
Nine. Fortune card.
เป็นโดนบริจาคเมือง โอ้โหย บริจาคเกาะก็แพ้เลย น่ะ มีจิ้มบอกให้บริจาคเกาะอีกนะ คู่ ถ้าบริจาคเมืองตรงนี้แพ้เลยนะครับ ก็ต้องบริจาคเมือง ตรงนี้ไปแล้วกันครับ
Double. Twelve.
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ
Yes.
เกมนี้มันไม่เป็นใจครับ
Whatever.
ก็ต้องยอมไปนะครับ
Double. Ten. My turn. Double. Ten. My turn.
ก็ยังเบิ้ลอยู่นะ
Three.
โอเคครับ เกมนี้ก็
Do you want to play a shield card?
จบไปดีกว่าครับ
Oh no!
จริงๆอะเขาจบ ผมได้แล้วนะครับ
You built a landmark.
แต่นี่เขาจะเอาล้มละลายนะครับ
Black hole created.
เขาสามารถจบเมืองได้แล้ว นะครับ
Do you want to play a shield card? Oh no! My turn.
นี่ไกด์เขาไม่เด้งอะ เดี๋ยวเดี๋ยวระวังจบเมืองได้ไม่จบนะครับ
Eleven. Select special function.
ตอนนี้ หก เอ็ม น่าจะพออยู่นะครับ
Water gate open.
มา
Do you want to play a shield card?
ก็ต้องใช้ นางฟ้าไปครับเผื่อไม่พอ
A shield oh, card no! Played. Thank you. You built a landmark.
เมื่อกี้เขาจบเมืองเราได้นะครับ แต่เขาไม่ยอมจบนะครับ
Double eight.
ไอ้หมวกไอ้หมวกเขาออกตลอดเลยครับ วันเนี้ย
Double ten.
เบิ้ลอีกต่างหากนะ ตอนนี้ผมเล็ง skill ดันอยู่นะครับว่า อยากให้เขาไป ยืนหน้าเมืองผมอะแล้วผมจะดันไปตกที่เมืองผม
You built a landmark created. Nine.
โอ้ยถอยแม่นมากเลยครับ ไม่มีโอกาสให้เราเลยครับ เนี่ยจบได้นะ แต่เขาเขาจะไม่จบนะ เอาดิ เมื่อกี้ไม่ยอมจบอะ เออยอมแล้วครับ เมื่อกี้ตอนบินไม่ยอมบินไปจบนะ เขาคงคิดว่ายื้อไว้มันก็ไอ้นี่แหละ
Almost had it.
ก็เลย
Hi.
ยอมจบแล้ว ก็อีกสักเกมแล้วกันนะครับ ไอ้ skill ดันนี่แบบเห็นยากมากครับ ในแผนที่น้ำเนี่ย ก็อยากจะเจอใหม่นะครับ อี กรอบหนึ่ง
Let's see who goes first.
ก็ไม่เจอนะครับ
Yes, you go first. Throw the dice.
ก็เจอเป็น เวอร์ดันดี้
My turn.
ก็มีครบนะครับ มีตัดนางฟ้าก็ออกเกาะ
Double. Twelve.
แปนวิ่งดีๆหน่อยลูก
My turn.
อือหือ
Double. Four. Pull up. My turn. Eleven.
แปน เออ นึกว่าจะไม่วิ่ง
You built a landmark.
ตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
Double. Six.
<laughs> อ่า วิ่งมางั้นเด้งนะครับ โอ้ย ไกด์ไม่เด้งอะครับ
You built a landmark.
ไกด์เราไม่เด้งนะเนี่ย ไกด์
Black hole created. Double. Ten. Nine. Watch out! My turn. Five.
ดีไม่ไปตกแลนด์มาร์คเขานะครับ กันเกาะไว้ได้อยู่
My turn. Nine.
โอเคครับ ตอนนี้เมืองแพงย้ายแล้วนะครับ ย้ายเป็นเมืองนี้นะ
You built a landmark. Double. Two. Five.
สามหลังสิ สามหลัง เออ เด้ง เออ มันจะไม่เด้งสองครั้งเลย เป็นไปไม่ได้นะ โอ้ แต่ไม่ตัดอะ ถ้าไม่ตัดนี่เดี๋ยว เขามีโอกาสไอ้นี่นะครับ
Eleven.
เขามีโอกาสรอดได้นะ ถ้า skill ออกอะ โอเค skill ไม่ออกอยู่
Jackpot. Five. You built a landmark.
นี่เราจะทอยเบิ้ลสี่แล้วไปจบข้างหน้านะครับ โอ้โห เบิ้ลสี่ออกแปด
Oh no! Thank you. You built a landmark. Nine.
นี่เขามีเงินสี่ล้าน ไม่น่าพอเมืองนี้ น่าจะพอเมืองนี้
Yes. Whatever. You built a landmark.
My turn. Five.
ตอนนี้เงินห่างกันเยอะอยู่นะครับ เพราะว่าเมืองของซอนย่านี่จะแพงมากเลยครับ เพราะเขามีตัวไอ้พินัยกรรมนะ
Double. Ten. My turn. Select an area.
ไม่เด้งเลยครับ ไม่เด้งเราพาเองเลยก็ได้ครับ
Select special function.
ไปตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ย
Watergate open.
เดี๋ยวเราลงไปก่อนเลยครับ มันไม่เท่าไหร่หรอกครับ
Oh no!
เพราะเรามีโล่นะ แต่เขานี่สิ เจ็บหนักอะ
Jackpot!
โอเคนะครับ สาวน้อยซอนย่านะครับ ก็
I'm
ลุยห้องเพชรให้ดูนะครับ ก็ในส่วนของตัว skill ที่เป็น skill ดันใช้ค่อนข้างยากนะครับ มันไม่เหมาะกับแผนที่น้ำเท่าไหร่มั้งครับ มันน่าจะเหมาะกับพวกหัตถ์เทพหรือว่าไอตัวของเล่นนะครับ ที่ว่ามันจะมีเมืองของเราตั้งไว้เยอะๆ
Hi!
อันนี้มันขอ land เดียวไงครับ ก็ซอนย่าลุยห้องเพชรนะครับ ก็เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ